สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีถอดสายยางจากเครื่องแก้วที่เราใช้ in out เนี่ย จะใช้ จะถอดยังไงได้ดีและปลอดภัยนะครับ วิธีนี้เนี่ยผมได้มาตั้งแต่เลี้ยงไม้น้ำใหม่ๆนะครับ โดยพี่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อพี่เปลวนะครับ เขาได้แนะนำผมไว้ว่า สายยางเนี่ย เราควรจะใช้เคล็ดลับนิดนึงในการ ต่อมันไว้นะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกัน นี่นะครับ อันนี้ก็ อินเอาเครื่องแก้วนะ พอดีมันดำแล้วผมก็เลยกะจะเอามาล้างนะ แล้วก็สายยางนะครับ ทุกทุกที่เนี่ย เวลาคนซื้อสายยางมานะครับ เขาก็จะสวมมับไปเลยนะครับ แต่ คำแนะนำคือให้เรา ผ่าไว้หน่อยหนึ่งเห็นไหม นี่นะครับ ผมผ่าไว้หน่อยหนึ่ง แล้วเวลาปลดออกนะครับ มันปลดง่ายมากนะครับ ปลดง่ายขนาดไหนมาดูกันเลย ก็นี่นะครับ ที่ผมบอกว่า in out นะครับ เห็นไหม ดูนะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เราก็เลื่อนอันนี้ขึ้นก่อน ไอ้ตัวนี้เป็นที่ล็อก อ่า ข้างตู้นะครับ เราเลื่อนขึ้น แล้วเวลาจับนะครับ เราจับอย่างนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็ แกะมันออก แกะมันออก บิด หลุดแล้ว เร็วไหม เร็วมากนะครับ นี่เห็นไหมสวมก็สวมง่าย นะครับ เห็นไหมผมสวมลึกด้วย ตอนเอาออกง่ายมากนะครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ตัวอินนะครับ เห็นไหม ผมก็สวมไว้ แต่ผม ผ่าไว้เหมือนกันนะ นี่ เห็นไหม ผมผ่าไว้ เราก็ง้างมันออกนิดนึง ปึ๊บ หลุดแล้ว แทบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้ววิธีนี้เนี่ย บอกเลยว่าสายยางก็แน่นนะครับ เนี่ย เราสวมไปลึกขนาดไหน เราแค่ง้างออก ดึงออก เสร็จ ไม่ยากเลยนะครับ วิธีนี้ดีมากๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะ เพราะว่าเครื่องแก้วเนี่ย ถ้าเราไปบิดแรงนิดนึงเนี่ย แก้วมันไม่ได้หนาอะไรมากนะครับ มันก็เสี่ยงที่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีคนเกิดอุบัติเหตุจากเครื่องแก้วแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆระวังนิดนึงนะเรื่องนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญ อยากให้เลี้ยงไม้น้ำอย่างมีความสุขและปลอดภัยนะครับ วิธีการล้างเนี่ยของผมนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ แต่ที่ง่ายที่สุดของการล้างสายยาง แล้วก็เครื่องแก้วนะครับ ก็คือใช้ ตัวเดือยๆนี่ครับ มันจะเป็นเหมือนแบบสปริงนะครับ มันจะขดไปมาตามข้อตามอะไรได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว ทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ผมยกตัวอย่างสายยางก่อนนะครับ เห็นไหม สีน้ำตาลคลากเลยนะครับ เนี่ย แบบน้ำตาลเลยนะครับ ผมก็จะหล่อหล่อเลี้ยงโดยการใช้น้ำก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็ทำการยัดปึ๊บ นี่ ฟึบ ฟึบ อ่ะ ง่ายไหม ตัวนี้มันงอได้นะครับ เห็นไหม มันงอดึกดื๋ยได้ไปตามสายยางเรา เราก็ยัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันยาวประมาณเกือบๆสองเมตรนะ เนี่ยยัดไปเรื่อยๆ มันก็จะ ดันสิ่งสกปรก ออกมานะ ว้า เห็นไหม สาย ใสขึ้นตั้งเยอะนะครับ เห็นไหม มันก็จะดันสิ่งสกปรกไปเรื่อยๆนะครับ ดันไปก่อน พอดีตัวนี้เนี่ยผมใช้กรองแบบว่าสามารถบล็อกไม่ให้มัน ปล่อยน้ำออกมาได้นะครับ ก็คือ แต่ของผมไม่ไม่น่าจะมีขายที่ไทยนะ ผมใช้ดอลฟินนะครับ จะเป็นตัวนี้เนี่ยสามารถเราล็อกให้น้ำมันไม่ปล่อยออกได้ แต่ถ้าเรากดคลายนะครับ น้ำมันก็จะไหลออกเห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้มาถึงตรงนี้แหละ เห็นไหม หลุดออกมาเพียบเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ตอนนี้น้ำมันไล่ออก อยู่นะครับ เราก็ดันไปเรื่อย พอเราดึงอีตัวสายออกมาแล้วนะครับ เห็นไหม มันใสขึ้นมากเลยนะครับ เห็นไหม ใสมาก เรียกได้ว่าเมื่อกี้สีน้ำตาลแทบจะหายไปเลยนะครับ เราก็เปิดน้ำอัดมันหน่อยให้ มันคลีนตัวเองอีกรอบนึงนะครับ นะ ใสปิ้ง เห็นไหม ใสปิ้งเลย ง่ายนะครับ ส่วน อ่ะ เราทดสอบกับตัว outflow ให้ดูนะครับ ที่เป็นสีน้ำตาลนะ นี่แยงไปเลย เห็นไหม แค่แยงเข้ามา มันก็ใสแล้วว่าเห็นไหม ใสเลยนะครับ แล้วก็เห็นไหมมันดันสิ่งสกปรกนะครับ ไปนะครับ นะ ใสไหม ใสเลย ง่ายมากนะครับ เราก็ใช้น้ำหล่อเลี้ยงมันหน่อย ส่วนฝั่งนี้ อืม ส่วนฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่ เห็นไหม จากสีน้ำตาลนะครับ กลายเป็น เห็นไหม มันสามารถงอนะครับ ตามเส้นทางได้ นะครับ ใสเลยอะดูดิ เห็นไหม อ่า ตัวอินก็เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมใส่ที่ดักกุ้งไว้นะครับ กลัวลูกกุ้งมันเข้าไปนะ อันนี้เป็นงาน <laughs> ดี ไอ วาย เองนะครับ แล้วก็ถอดมาล้างทำความสะอาดได้ นี่นะถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้เห็นไหม มัน น้ำตาลจ้าดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ที่แยง นะครับ แยงมันเข้าไป เราจะถอดอันนี้ออกก่อนก็ได้นะถ้าเกะกะนะครับ ว่า แป๊บนึงเด้อ ถอดออกก่อนนะครับแล้วเราก็ แยง อืม อย่าไปบีบมันเยอะนะเราประคองเฉยๆนะครับ เห็นไหม พอเราแทงสุดแล้วใช่ไหมครับเราลูดออกมานะครับ ปึ๊บก็ระวังไอ้ตรงนี้มันจะมีพวกขี้ปลา ติดตามออกมาเต็มเลยนะเห็นไหม ก็ดึงระวังนะกระเด็นเข้าหน้านะครับ นี่เพียบเลย เห็นไหมขี้ปลาทั้งนั้นนะครับเราก็ล้าง แล้วก็ไล่น้ำให้มันหน่อย เห็นไหม เนี่ยเห็นปะขี้ปลา เห็นไหมก็หลุดออกมาง่ายๆนะครับ ส่วนที่ไม่ค่อยหลุดเนี่ยก็คือมักจะเป็นตะไคร่เกาะอย่างเงี้ยตะไคร่เกาะฝังเลยนะครับอาจจะต้องแช่ไฮเตอร์นะ บางคนนะครับนี่นี่เห็นไหมขี้ขี้ปลาหลุดออกมาเป็นก้อนเลยเห็นไหม แวบนี่ บางคนนะครับเขาก็จะใช้ไฮเตอร์บ้างใช้อะไรบ้างนะครับ มันก็จะหลุดง่ายแช่ไว้ค้างคืนแต่ว่า เวลาเรา ทำความสะอาดหลังจากที่ใช้ไฮเตอร์เสร็จเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดดีๆนะ เดี๋ยวปลาเอยอะไรเอยเราจะแย่กันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับเห็นไหม ใหม่วิ่งเลยนะครับ นี่สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับเห็นไหม มันอาจจะมีส่วนที่ไม่ได้ ขัดออกยากนะครับก็เช่นแบบส่วนที่เป็นตะไคร่อย่างที่ผมบอกนะครับ เนี่ยอันนี้ต้องแช่ เลยนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับก็อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วล่ะนะแล้วก็ส่วนที่เป็นสายยางนะครับ เห็นไหมโอ้ ส่วนที่เป็นสายยางนะครับเห็นไหมว่ามันใสหมดเลยนะครับ โอเค